เอาละค่ะ มาถึงช่วงเวลาของ Smooth Health Insight ที่ลูกว่าเกริ่นกันไว้นะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยนะคะ กับคุณหมอพลอยค่ะ แพทย์หญิงธดานัทซึงตระการวุซึงตระการกูลนะคะ วหกเก้าเก้าศูนย์สอง จาก Medical of รัศพรคลินิกนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของปัญหาหลุมสิวนะคะ ปัญหาของเอ่อความไม่เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าถ้าหน้าพังจากสิวเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างตอนนี้คุณหมอมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอพลอย
สวัสดีค่ะดีเจลูกหว้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ไลฟ์ผ่านทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะ ที่ Smooth หนึ่งศูนย์ ห้า จุด ห้า TH ค่ะ คุณหมอค่ะ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะคะ ในเรื่องของหลุมสิวค่ะ อยากจะให้เอ่อคุณหมอนะคะ ลองพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเจอหลังจากการที่มันสิวหายปุ๊บ แล้วมีแผลทิ้งรอยไว้ คือมันเกิดจากอะไรคะ
ก่อนอื่นหมอก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าหลุมสิวคืออะไรแล้วก็สาเหตุเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
คือหลุมสิวนะเป็นตัว รอยแผลหรือว่าแผลเป็นที่เกิดหลังจากการเป็นสิวอักเสบนะคะ
ค่ะ
โดยสาเหตุหลัก ก็มาจากการที่เรารักษาสิวเนี่ยผิดวิธีเช่นการไปกดไปบีบไปเค้นโดยที่ตัวหัวสิวนะคะยังอยู่ภายใต้ผิวชั้นลึกอยู่ทำให้เกิดการอักเสบซ้ำเรื่อยๆหรือมีการบอบช้ำทำให้การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้มันไม่สุดไม่เรียบเนียนก็เลยแม้ว่าหลังจากหายการอักเสบแล้วก็เลยทำให้เป็นหลุมสิวตามมาได้ค่ะ
อื
แล้วก็
ม
โดยตัวหลุมสิวเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็คืออันดับแรกก็คือจะเป็น growing scar ก็คือเป็นหลุมสิวทั่วๆไปโดยที่จะไม่ลงไปลึกมาก เป็นหลุมสิวที่เราเห็นทั่วๆไปเลย
ค่ะ
อันดับที่สองนะคะ ก็คือจะเป็น ice pick scar ก็คือลักษณะมันจะคล้ายๆกับโคนไอติมค่ะ ตัวปากจะไม่กว้างมาก แล้วก็มันจะเป็นลงลึกลงไปค่ะ
อืม ค่ะ
อันดับที่สามก็คือจะเป็นตัว box scar หรือว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกล่องนั่นเอง ก็คือตัวขอบเนี่ยจะเห็นชัดที่สุด แล้วก็ความลึกกับความกว้างเนี่ยก็จะพอๆกันค่ะ
อืม ค่ะ ก็จริงๆแล้วที่เรารู้จักกันอันนั้นนะสิวหัวช้าง สิวอักเสบอะไรงี้เกี่ยวไหมคะ มันมัน มันมันคือภาษา มันคือมันคือคำศัพท์เฉพาะเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าด้วย
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วสิวที่ทำให้เกิดหลุมสิวนะคะ ก็คือหลักๆก็เลยจะสองประเภทค่ะ ก็คือมีทั้งสิวอักเสบแล้วก็สิวหัวช้างนะคะ
อา
ก็คือสิวหัว จะเป็นสิวที่มีการอักเสบเยอะขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เกิดจากการสร้างต่อมไขมันภายใต้ผิวนะคะ มีการอักเสบขึ้นมา แล้วก็การรักษาเนี่ยก็ยาก แล้วก็ใช้เวลานานด้วยค่ะ แล้วก็
อืม
อันที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นสิวอักเสบ สิวอักเสบก็คือเป็นสิวที่มันจะมีอาการบวมแดงอักเสบที่เราเจ็บๆทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะมี
ค่ะ
ทำลายคอลลาเจนใต้ชั้นผิวนะคะ ทำให้อ่าเกิดเป็นรอยแผลแล้วก็รอยบุ๋มหลังจากการอักเสบของสิวด้วยค่ะ
อืม ก็คือถ้ามันลงไปในชั้นที่ลึกเป็นแผลลึก มันก็จะทำให้แบบการเขาเรียกว่าอะไรนะ การเป็นแผลมันลึกด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าบางทีสิวอักเสบเนี่ยมันมีตัวหนอง ตัวหนองเนี่ยก็จะไปกัดกินเนื้อเยื่อเราทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยหายไป เนื้อเยื่อหายไป แล้วก็เกิดแผลดึงรั้งทำให้เป็นหลุมสิวตามมาได้ค่ะ
อา แล้วสิวฮอร์โมนอย่างงี้ล่ะคะ มันก็คือมันก็ไปสู่การอักเสบอื่นๆได้ มันมันต่างกันยังไงไหมคะคุณหมอ
อ๋อจริงๆสิวฮอร์โมนเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าเกิดเฉพาะแค่วัยรุ่นเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วสามารถสามารถเกิดได้ทุกช่วงวัยแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยก็คือเกิดจากการที่
ค่ะ อืม
ร่างกายเราสมสมดุลฮอร์โมนผิดปกติ มีการผลิตตัวฮอร์โมนคอลลาฮอร์โมนเพศชายนะคะ มากกว่าฮอร์โมนเพศหญิง ทำให้ผิวมันรูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ค่ะ
ค่ะ คราวนี้พอแผลหายแล้วมันยังเหลือหลุมสิวอยู่ มี skincare อะไรไหมคะที่พอจะรักษาหลุมสิวหรือว่าฟื้นฟูเพื่อให้มันเรียบเนียนขึ้นหรือว่า skincare แบบไหนที่มันจะกระตุ้นให้มันแบบหลุมมันตื้นขึ้นได้มีบ้างไหมคะคุณหมอ
อืมจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าสกินแคร์เนี่ยไม่สามารถทำให้ตัวหลุมสิวของเรามันตื้นขึ้นได้นะคะ แม้ว่าจะมีการใช้พวกผลัดเซลล์ผิวหรือว่ากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ จริงๆก็คือไม่เพียงพอ นอกจากจะทำให้ผิวเราบางแล้วผิวอ่อนแอแล้วก็จะทำให้เกิดเป็นสิวตามมาได้อีกค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วจะต้องใช้หัตถการล่ะคะ
ค่ะ
หัตถการเวลาเราเห็น
อืม
เอ่อ อย่างถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูในเว็บไซต์ของรัศภูมิหรือเข้าไปดูอะไรต่างๆ ก็จะมีแบบว่าหัตถการผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะช่วยเรื่องหลุมสิว อยากให้คุณหมอแนะนำหัตถการเหล่านี้หน่อยค่ะว่าอะไรมันจะช่วยทำให้
อืม
เรียบเนียนขึ้นได้บ้าง
จริงๆ เมื่อก่อนก็จะมีการนิยมการใช้เป็นในส่วนของการแต้มกรดหรือว่าแต้มในส่วนของ ที ซี เอ นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือค่อนข้างไม่นิยมแล้ว
ค่ะ
เพราะว่านอกจากจะทำให้ มันเกิดแผลเบิร์นแผลไหม้แล้วก็จะทำให้ตัวเกิดเป็นแผลเป็นนูนได้ในกรณีบางคนที่ใช้ตัวความเข้มข้นของกรดไม่เหมาะสมด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ นอกจากนั้นก็ตอนนี้ก็คือมีเทคโนโลยีหลากหลายมากเลยค่ะในการรักษาของหลุมสิวนะคะทางรัชภูมิคลินิกเราก็มีบริการเช่นกันก็คือมีหลากหลายโปรแกรมมากเลยเดี๋ยวหมอจะ แนะนำโปรแกรมให้ก่อนนะคะก็คือ อันดับแรกก็จะเป็นโปรแกรม Fractora นะคะก็คือจะเป็นการใช้คลื่นวิทยุนะคะ Fractional Radio Frequency นะคะหลักการทำงานก็คือจะเป็น
ค่ะ
ปล่อยพลังงานลำแสงอนุภาคเล็กๆนะคะเจาะลงไปลึกใต้ผิวหนังทำให้เกิดความร้อนในผิวชั้นลึกนะคะแล้วก็พร้อมทั้งกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเราสร้างทั้งอิลาสตินแล้วก็คอลลาเจนโดยตัวนี้ข้อดีของมันคือมันจะไม่ทำลายเนื้อเยื่อบริเวณรอบข้างนะคะทำให้
ค่ะ อืม
หลังจากหลังทำหัตถการเนี่ยก็คือหายเร็วมาก
ค่ะ
โดยวิธีการนี้นะคะมันจะช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวให้เราผิวผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ทดแทนคอลลาเจนแล้วก็รักษาปัญหาพวกในเรื่องของริ้วรอยผิวอิ่มฟูมากขึ้นโครงสร้างผิวจากภายในสู่ภายนอกเลยแล้วก็ในเรื่องของทั้งริ้วรอยลึกแล้วก็ริ้วรอยตื้นรวมทั้งปัญหาหลุมสิวได้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ หัตถการแหละเนาะน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริงๆ
ใช่ใช่
ถ้าแบบว่าเราจะต้องรักษาพวกหลุมสิว คราวนี้โปรแกรมโปรแกรมเมื่อกี้ก็คือเหมือนเรายิงบนผิวถูกไหมคะ เพื่อที่จะกระตุ้นอะไรต่างๆ แต่คราวนี้อะไรที่มันลึกไปกว่านั้นล่ะคะคุณหมออย่างเช่นพวกแบบ การฉีดหรือว่า หรือการที่แบบต้องแก้พวกผังผืดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณหมอลองลองช่วยช่วยอธิบายตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็จะมีเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นโปรแกรมมอร์เตัวนี้หมอชอบมากๆเลยเป็นการรวมตัวกันระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
microneedling กับ radio frequency นะคะก็คือจะมีการใช้เข็มอนุภาคเล็กๆเข็มสีทองเล็กๆก็คือปล่อยพลังงานลงไปถึงชั้นไขมันเลยเราสามารถเลือกงานได้บางคนเป็นหลุมสิวตื้นหรือหลุมสิวลึกอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถเลือกที่ระดับความลึกได้เลยตัวนี้ก็จะไปทั้งกระตุ้นคอลลาเจนด้วยจัดเรียงอิลาสตินคอลลาเจนภายใต้ผิวใหม่แล้วก็ทำให้
อืม
คอลลาเจนที่เรากระตุ้นมาเนี่ยเติมเต็มหลุมสิวมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรม
ค่ะ โปรแกรมขอชื่ออีกทีได้ไหมคะคุณหมอ
งาน Morpheus แปดค่ะ
Morpheus แปด นะคะ ก็คือ Fractora แล้วก็ Morpheus แปด นะคะ ก็ต้องไปให้คุณหมอดูแหละว่าอะไรจะเหมาะถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้เราเป็น Fractora มี Morpheus แปด นะคะ คราวนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเป็นผังผืดอะไรแบบนี้มันเกี่ยวกับพวกพวกหลุมสิวอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่เกี่ยวค่ะเพราะว่าเวลาเราเป็นสิวปุ๊บมันเป็นแผลเราจะมีการสร้างคอลลาเจนหรือว่า ตัวมาซ่อมแซมการอักเสบเกิดขึ้นก็เกิดเป็นตัวไฟโบรซิสหรือว่าผังผืดรั้งผิวด้านบนทำให้เกิดเป็นหลุมสิวตามมาได้ค่ะ
อืม แล้วอันนี้คือใช้ใช้โปรแกรมพวกนี้ช่วยด้วยได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อย่างที่หมอแจ้งไปสองโปรแกรมแรกก็จะเป็นการใช้เครื่องนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของโปรแกรมการฉีดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อาฉีดด้วย
ที่ ด้วย
ค่ะ
ใช่
เหมือนอารมณ์สลายผังผืดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะอารมณ์ประมาณว่าเป็นการไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเติมเต็มร่อง
อา
ใช่ค่ะโปรโปรแกรมฉีดก็มีค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวหมอจะแนะนำบางส่วนละกันเนาะ
อาบางส่วนก็ได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะอย่างโปรแกรมอันดับแรกนะคะเป็นโปรแกรม Profhilo ตัวนี้จะเป็นการ รวมกันระหว่าง เอช เอ หรือว่า Hyaluronic Acid นะคะหลายโมเลกุลด้วยพันธะความร้อนตัวนี้มันจะช่วยทำให้
อืม
ผิวของเราชุ่มชื้นมากขึ้นอิ่มฟูมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นคอลลาเจนในระยะยาวด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ใบหน้าแน่นอิ่มฟูกระชับมากขึ้นแล้วก็หลุมสิวตื้นขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อไปนะ
อา
จะเป็นโปรแกรม Lenisna ค่ะ Lenisna เนี่ยจะเกิดจากการรวมตัวกันระหว่าง Hyaluronic Acid หรือว่า เอช เอ ที่เรารู้จักร่วมกับตัว พี ดี แอล เอ นะคะโดยตัว เอช เอ เนี่ยก็เหมือนกับในส่วนของที่หมอแจ้งไปเลยก็คือช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูมากขึ้นเติมน้ำให้กับผิวแต่ก็ยังจะมีในส่วนของ พี ดี แอล เอ ที่ช่วยในเรื่องของกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะทำให้ คอลลาเจนหรือว่าอิลาสตินใหม่ๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยแล้วก็ช่วยเสริมสร้างโครงสร้างผิวให้เรายืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นเติมเต็มหลุมสิวได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืมจริงๆก็มีตัวช่วยอยู่เยอะเลยนะคะคราวนี้คุณหมอคะถ้าเกิดว่าเรามีเงินจำกัดหรือว่าเราจะต้อง เลือกสักหนึ่งอย่างระหว่างโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องฉีดกับโปรแกรมฉีดเนี่ยคุณหมอจะมีวิธีแนะนำยังไงคะ ว่าจะเลือกแบบไหน
อาจจะต้อง ค่ะอาจจะต้องดูลักษณะตื้นลึกของหลุมสิวอีกทีหนึ่งว่าประมาณไหนหรือว่าประเภทของหลุมสิวด้วยเนี่ยค่ะการคอมไบน์กันก็เป็นวิธีการที่ดีจริงๆเราก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะเป็นโปรแกรมที่รวมทั้งการใช้เครื่องแล้วก็การฉีด
ค่ะ
เข้ามาร่วมกันก็คือเป็นโปรแกรม Deep Scar เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
สุดท้ายก็ต้องไปให้คุณหมอดูแหละเนาะ ว่าใครจะเหมาะกับอะไร
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าหลุมสิวแต่ละคนก็เกิดแตกต่างกันแล้วก็ความลึกความตื้นประเภทก็แตกต่างกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้สุดท้ายค่ะคุณหมอ อยากจะให้คุณหมอแนะนำว่าเราจะป้องกันการเกิดหลุมสิวได้ยังไง
ค่ะ
คือพอมีสิวแล้วอะไรที่เราจะทำให้มันเกิดหลุมหรือว่าความไม่เรียบเนียน คืออย่างน้อยป้องกันหรือว่าช่วยผิวเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณหมอแนะนำนิดนึงได้ไหมคะ
ก็อันดับแรกพอเริ่มมีสิวอักเสบหรือว่าเริ่มมีสิวนะคะก็รีบให้อ่าให้มาเข้ามาพบหมอทันทีอย่าไปกดเองหรือว่าไปบีบเองนะคะเพราะว่าการที่เรายิ่งไปบีบไปเค้นมันเนี่ยมันจะทำให้สิวมันยิ่งอักเสบมากขึ้นบอบช้ำมากขึ้นแล้วก็ อ่าพอเกิดการอักเสบปุ๊บผังผืดหรือว่าตัวหลุมสิวก็จะตามมาได้ง่ายรวมทั้งรอยดำของสิวด้วยค่ะ
อืมค่ะ ได้เลยวันนี้ได้ข้อมูลความรู้แล้วก็ได้อัปเดตเอ่อเรื่องโปรแกรมในการรักษาผิวไม่เรียบเนียนมากมายเลยต้องขอบคุณคุณหมอพลอยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณคุณหมอพลอยมากนะคะ แพทย์หญิงธดานัทซึงตระการกูล วหกเก้าเก้าศูนย์สอง จาก Medical of รัศภูมิหรือว่ารัศภูมิคลินิกนั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆที่วันนี้มาคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นอีกนวัตกรรมนะคะ ที่เราก็ได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีผสมตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้นะคะ มีแบบแบบ mix ก็คือมีแบบฉีดได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบทำบนผิวได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่สนใจในเรื่องของการรักษารอยหลุมสิวรู้สึกว่าหน้าไม่ขรุขระรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะคะ ลองไปคุยกับคุณหมอพลอยที่รัศภูมิคลินิกก็ได้ หรือจะไปที่คลินิกใกล้บ้านนะคะ ที่ดูแลเรื่องผิวพรรณได้ดีอย่างน้อยก็น่าจะทำให้เรามั่นใจขึ้นจริงๆการที่เราลงทุนกับเรื่องความสวยงามบ้างนะคะ ตามความเหมาะสมเนี่ย มันเสริมสร้างอะไรคุณผู้ฟังลูกว่าคิดว่ามันเสริมสร้างความมั่นใจ เสริมสร้าง self esteem ของตัวเองนะคะ ยังไงก็ตามถ้าใครสนใจเรื่องความสวยความงามสุขภาพนะคะ อยากให้เราถามหรือหาข้อมูลหรือว่าพูดคุยกับคุณหมอนะคะ สามารถบอกมาหลังไมค์ได้เลยนะคะ ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะคะ ส่งมาได้เลยที่ Smooth หนึ่งศูนย์ ห้า จุด ห้า TH ค่ะ